ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกบัญชีลงสมุดรายวันทั่วไปค่ะ เลือกที่บัญชีค่ะ เลือกข้อ1ค่ะ เลือกข้อ1ค่ะ เลือกสมุดรายวันทั่วไปค่ะ เพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่ใบสำคัญค่ะ เปลี่ยนวันที่ค่ะ เลขที่บัญชีเลือกเป็นยานพาหนะค่ะ เดบิต2 ล้านค่ะ เครดิตเงินสด2 ล้านค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟค่ะ กดกากบาทด้านบนค่ะ แล้วกดสีเขียวด้านบนค่ะ กดตกลงค่ะ กดสีเขียวเพื่อผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ